ยินดีต้อนรับสู่ Trading Cars แหล่งข้อมูลยานยนต์ที่คุณวางใจได้วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Isuzu Hi-Lander สามจุดศูนย์ รถกระบะยกสูงที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่งทนทานและสมรรถนะที่เหนือกว่าเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยบนเส้นทางออฟโรด สองพันยี่สิบห้า Isuzu Hi-Lander สามจุดศูนย์ มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยและทรงพลังกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่เพิ่มความดุดันและเสริมภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างที่คมชัดขึ้นพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลดเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถเส้นสายตัวถังได้รับการออกแบบให้โฉบเฉี่ยวและมีหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และยางออนเทอเรนช่วยให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้นช่วยให้ข้ามอุปสรรคได้ง่ายขึ้นทำให้เหมาะสำหรับผู้ ห่อที่ต้องการทั้งความอเนกประสงค์และความสมบุกสมบัน ขุมพลังของ สองพันยี่สิบห้า Isuzu Hi-Lander สามจุดศูนย์ คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สามจุดศูนย์ ลิตรให้แรงบิดสูงและกำลังขับเคลื่อนที่ดีเยี่ยมช่วยให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างลื่นไหลและมีประสิทธิภาพสูงระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดได้รับการปรับปรุงงอให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็วระบบขับเคลื่อนสองล้อหรือสี่ล้อได้รับการพัฒนาให้สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือทางขรุขระระบบกันสะเทือนได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อลดแรงกระแทกและเพิ่มความนุ่มนวลทำให้สามารถขับขา นี่ได้อย่างสบายแม้ในเส้นทางที่ท้าทาย ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า ไฮแลนเดอร์ สามจุดศูนย์ ได้รับการออกแบบให้หรูหราและสะดวกสบายเบาะนั่งปรับระดับได้และรองรับสรีระเป็นอย่างดีหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้คุณภาพสูงพื้นที่ภายในกว้างขวางช่วยให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารเดินทางได้อย่างสะดวกสบายระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายยอผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทางระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารแต่ละฝั่งสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างสะดวกสบาย ด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบห้า ไฮแลนเดอร์ สามจุดศูนย์ มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ล้ำสมัยระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติช่วยป้องกันอุบัติเหตุระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันช่วยให้ขับขี่บนทางหลวงได้สะดวกขึ้น ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยช่วยลดความเสี่ยงจากการหลุดออกจากเส้นทางระบบเตือนจุดอับสายตาและเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้การขับขี่ในเมืองและการจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้นถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกการเดินทาง สองพันยี่สิบห้า Isuzu Hi-Lander สามจุดศูนย์ ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลความสามารถในการขับขี่ที่มั่นคงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการความอเนกประสงค์เทคโนโลยีใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาได้แก่ระบบกุญแจอัจฉริยะปุ่ม สตาร์ทรถระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ และระบบช่วยลดเสียงรบกวนในห้องโดยสารนอกจากนี้ยังสามารถเลือกสีภายนอกวัสดุตกแต่งภายในและอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเพื่อให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน สองพันยี่สิบห้า Isuzu Hi-Lander สามจุดศูนย์ เป็นกระบะยกสูงที่ผสมผสานความแข็งแกร่งสมรรถนะและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกันไม่ว่าคุณจะใช้เพื่อการทำงานหรือการเดินทาง